อาจารย์โอดาเปิดเผยระหว่างผมแดงแชงคูดกับเบนเบคแมนใครกันที่เจ้าชู้กว่ากันและความโหดของพลังผลปีศาจของลอเมื่อตื่นขึ้นหรือแม้กระทั่งนะครับอดีตที่เลวร้ายของพลเรือเอกอย่างเรียวคุกิวเรียกได้ว่านะครับข้อมูลเยอะข้อมูลแน่นเหลือเกินสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็ล่าสุดนะครับเมื่อประมาณ 1-2 วันที่ผ่านมานี้นะครับมีข้อมูลหลุดมานะครับเกี่ยวกับมุมตอบคำถาม SBS ในเล่มที่106นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อมีมังงะวันพีชนะฮะเล่มใหม่มานะครับก็จะมีมุมตอบคำถามนะครับโดยจะเป็นการตอบคำถามโดยอาจารย์โอดะวันนี้ผมรวบรวมนะครับข้อมูลมากมายเลยเกี่ยวกับมุมตอบคำถามในเล่มที่106นะครับเล่มนี้บอกเลยว่าข้อมูลนั้นเด็ดๆนะครับแล้วก็ข้อมูลสำคัญล้วนๆเลยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณช่วงนี้เนี่ยคลิปมันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะพลาดนะครับความสนุกความมันนะครับแล้วก็เรื่องราวการอัปเดตเกี่ยวกับวันพีชโดยข้อมูลแรกนะครับในมุมตอบคำถามในเล่มที่106โดยมีคนถามอาจารย์โอดะแหละครับว่าระหว่างแชงกับเบนเบคแมน2คนนี้เนี่ยใครได้รับความนิยมมากกว่ากันนะครับหรือนะครับถ้าพูดง่ายๆ2คนนี้เนี่ยใครเนี่ยมีหญิงติดมากกว่ากันนะครับได้รับความนิยมมากกว่ากันโดยอาจารย์โอดาก็บอกแล้วว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่างผมแดงแชงคูดกับเบนเบคแมนเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละว่าผมแดงแชงคูดน่ะได้รับความนิยมมากกว่าแต่ถ้าพูดถึงความเจ้าชู้แล้วก็บอกเลยว่าเบนเบคแมนน่ะก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะเขาน่ะเป็นคนที่เจ้าชู้ที่สุดเลยแถมเบนเบคแมนน่ะเป็นคนที่รักผู้หญิงมากๆด้วยเรียกได้ว่านะครับเบนเบคแมนโดนอาจารย์โอดาแกงนะครับมาเฉลยแล้วแหละครับว่าเบนเบคแมนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้สุดๆเลยนะครับซึ่งเอาจริงนะด้วยลุคของเบนเบคแมนนะครับผมว่าก็ไม่แปลกนะลุคเฮียแกเนี่ยมันดูเจ้าชู้จริงๆนั่นแหละและในเล่มนี้ก็มีการเปิดเผยอดีตของเซนโตมารุด้วยโดยเป็นการย้อนอดีตกลับไปก่อนที่เซนโตมารุนั้นจะเข้ากองทัพเรือซะอีกนะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยกองทัพเรือนะครับได้รับรายงานแหละว่ามีหมีป่าดุร้ายเนี่ยได้ออกมาอาละวาดที่หมู่บ้านในเกาะปริศนาเกาะหนึ่งซึ่งภารกิจครั้งนี้นะครับก็มีดรเวก้าพังไปด้วยนะครับเป็นเพราะว่าดรเวก้าพังเนี่ยต้องการติด GPS นะครับในการติดตามหมีป่าตนนั้นแต่เมื่อไปถึงนะครับก็พบว่าหมีป่านั้นนะครับได้ลงไปนอนกองกับพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยถูกจัดการนะครับจากเด็กปริศนาคนหนึ่งนะครับโดยเด็กปริศนาคนนั้นเนี่ยใช้ท่าซูโม่ด้วยนะในการจัดการนะครับหมีป่านะครับไม่ได้จัดการแค่ตัวเดียวนะจัดการนะครับเป็นฝูงเลยโดยภายหลังก็มารู้แหละครับว่าเด็กปริศนาคนนี้นะครับด้วยความที่ว่ามีนิสัยนะครับที่โหดร้ายป่าเถื่อนสุดๆเลยจึงทำให้คนในหมู่บ้านนั้นนะครับก็เลยเอาเด็กคนนี้ไปทิ้งในป่านะครับดรเวก้าพังเห็นเด็กคนนี้เนี่ยก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเด็กที่มีพละกำลังสูงจึงเก็บมาเลี้ยงนะครับโดยกะปั้นนะครับให้กลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวนะครับในการปกป้องเขาเองนะครับซึ่งแน่นอนเด็กคนนั้นก็คือเซนโตมารุแล้วก็ยังมีข้อมูลส่วนอื่นอีกนะครับโดยอาจารย์โอดานั้นนะครับก็มายืนยันแหละครับว่า CP9 ทุกคนที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยได้กลายเป็น CP0 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนความแข็งแกร่งของ CP0 นั้นนะครับถ้าใครเนี่ยได้สวมหน้ากากก็คือจะเป็นกลุ่มคนใน CP0 นะครับที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าแข็งแกร่งลำดับต้นๆนะครับซึ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็พวกล็อบลุจิคาคูสตูซี่พวกนี้นะครับก็สวมหน้ากากใช่ไหมตอนที่บุกเข้ามาที่เอ็กเฮดนะครับจึงทำให้พวกนี้เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนนะครับที่มีความแข็งแกร่งระดับพิเศษเลยนะครับใน CP0 และในเล่มนี้อาจารย์โอดะได้วาดอาวุธนะครับของคาตาคุริแล้วก็ลอด้วยนะครับหากอาวุธของทั้งสองคนนี้เนี่ยมีชีวิตหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับโดยของคาตาคุรินั้นก็จะกลายเป็นตัวตุ่นนะครับส่วนดาบคิโคคุของลอนั้นนะครับถ้าให้ผมพูดนะเหมือนอะไรผมว่ามันก็เหมือนบุรุษไปรษณีย์หน่อยๆนะหรือในเล่มนี้นะครับก็มีการเปิดเผยอดีตของพลเรือเอกนะครับที่เรานั้นก็เพิ่งรู้จักเขาใหม่เอี่ยมอ่องนะครับอย่างพลเรือเอกกระทิงเขียวเรียวคุกิวนะครับโดยมีการเปิดเผยแหละครับว่าเรียวคุกิวนั้นเนี่ยเคยมีอดีตที่มันเลวร้ายแล้วก็น่าเศร้าสุดๆเลยจึงทำให้เขานั้นสักโดยรอยสักนั้นจะเขียนว่านะครับฆ่าตัวตายคู่ที่ริมแม่น้ำแห่งความตายเรียกได้ว่าเดือดเหมือนกันนะเรียวคุกิวนะครับกับรอยสักของเฮียแกและยังได้มีการเปิดเผยนะครับหลักความยุติธรรมของเรียวคุกิวแล้วก็ฟูจิโทระด้วยนะครับโดยเรียวคุกิวนั้นหลักความยุติธรรมของเขานั้นก็คือความยุติธรรมที่เด็ดเดี่ยวถึงตายซึ่งมันก็จะแตกต่างนะครับกับหลักความยุติธรรมของฟูจิโทระนะครับโดยฟูจิโทระนั้นนะครับคิดว่าความยุติธรรมนั้นต้องคู่กับคุณธรรมด้วยก็เรียกได้ว่านะครับเป็นความแตกต่างกันละกันนะสำหรับ2พลเรือเอกหน้าใหม่ของกองทัพเรือและในเล่มนี้นะครับอาจารย์โอดะได้ทำการอธิบายเกี่ยวกับพลังที่ตื่นขึ้นของลอนะครับก็คือพลังผลปีศาจนั่นแหละที่ตื่นขึ้นที่ใช้จัดการบิ๊กมัมซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็ได้มีการบอกแล้วครับว่าหลักๆนะครับพลังผลปีศาจของลอนั้นนะครับก็คือเวลาใช้เนี่ยก็คือกลางรูมเนี่ยคือเป็นท่าที่ลอนั้นใช้ในการสร้างห้องผ่าตัดซึ่งทุกคนน่าจะรู้ข้อมูลนี้อยู่แล้วนะครับก็คือในห้องผ่าตัดที่ลอสร้างขึ้นมานี้เนี่ยลอสามารถทำอะไรก็ได้และเมื่อพลังผลปีศาจของลอตื่นขึ้นมันจะมีท่าใหม่ขึ้นมาใช่ไหมอย่างท่าแรกนะครับที่เรารู้นะครับอย่างท่าเครูมคือการใช้ท่ารูมนี่แหละแต่เป็นการห่อหุ้มที่ดาบของเขานะครับก็เลยชื่อว่าเครูมนะครับและในเมื่อนะครับสร้างห้องผ่าตัดไปที่ดาบของตนเองนะครับก็เลยทำให้ลอนั้นสามารถยืดดาบนะครับที่โคคุของตัวเองให้ยาวได้และปล่อยนะครับเป็นคลื่นกระแทกออกมาจากดาบนะครับโดยคำว่าเครูมนั้นก็มาจากคำว่าไนนั่นเองนะครับที่แปลว่ามีดผ่าตัดส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือท่า R room นะครับที่มาจากคำว่ารีนะครับที่แปลว่าห่างออกไปนะครับหรือว่าไกลๆนะครับโดยจะสามารถสร้างห้องผ่าตัดนะครับที่อยู่ระยะไกลนะครับจากผู้ใช้พลังผลปีศาจได้ซึ่งตามปกติแล้วนะครับลอเนี่ยจะต้องอยู่ภายในห้องผ่าตัดเท่านั้นจึงจะสามารถใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองได้แต่เมื่อพลังผลปีศาจตื่นขึ้นแล้วนะครับและใช้ท่า R room มันทำให้ลอนั้นไม่จำเป็นแล้วนะครับที่ต้องอยู่ในห้องผ่าตัดของตนเองเลยสามารถสร้างความยืดหยุ่นและกันให้กับความสามารถในการใช้พลังผลปีศาจของตนเองได้นะครับยิ่งเพิ่มความโหดความ OP และกันให้กับความสามารถพลังผลโอเปโอเปของลอเพิ่มขึ้นไปอีกและเล่มนี้อาจารย์โอดานั้นก็ได้ยืนยันแหละครับว่าหากโดนเซราฟิมแฮนค็อกนะครับทำให้กลายเป็นหินได้นั้นไม่จำเป็นนะครับที่ต้องมองเซราฟิมแฮนค็อกนั้นนะครับในฐานะชู้สาวนะครับเพียงแค่มองว่าแฮนค็อกนั้นเป็นเด็ก cute ๆน่ารักนะครับก็สามารถกลายเป็นหินได้แล้วนะครับอันนี้ผมว่าน่ากลัวเลยนะความน่ารักของเด็กนะครับคือไม่ได้เชิงชู้สาวประมาณแบบนั้นแหละ ผมว่าอาจารย์แกก็ทำแบบนี้ก็ดีเลยนะมันกันประเด็นดราม่าได้เยอะเลยนะครับเพราะช่วงนี้มันก็ดราม่าเยอะนะเกี่ยวกับประเด็นอะไรพวกนี้แล้วก็นะครับในเรื่องสุดท้ายนะครับก็คืออาจารย์โอดานั้นได้ทำการวาดอนาคตนะครับของทางด้านบรูคนะครับในอีก 20 ปีและก็ 40 ปีข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับหรือว่าเวอร์ชั่นอีกแบบนะครับซึ่งแล้วแต่เวอร์ชั่นไหนก็ตามทีเถอะบรูคนั้นนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพราะว่าพี่แกเป็นโครงกระดูกไงนะครับออกแนวกวนตีนอาจารย์โอดาแบบนี้เนี่ยก็ทั้งหมดนี้เป็นบางส่วนนะครับสำหรับมุมตอบคำถามในเล่มที่ 106 นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบว่าเล่มตัวจริงมาเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่มันเยอะกว่านี้แต่อันนี้ก็คือหลักๆที่ทุกคนนั้นก็ควรจะรู้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับสำหรับเล่มใหม่ของมังงะวันพีชในเล่มที่ 106 และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับชอบเรื่องราวไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและคิดว่าใครการเจ้าชู้กับเบนเบคแมนหรือเปล่าในอนาคตที่จะเปิดเผยนะครับก็ลองบอกมาได้เลยนะครับเพราะจริงในวันพีชผมว่ามันก็มีตัวละครหลายตัวละกันนะครับที่สอแววนะครับเจ้าชู้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่อาจารย์โอดานั้นอาจจะยังเพียงแค่ไม่บอกเท่านั้นนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและอยากรับชมอะไรนะครับก็เพียงแค่คอมเมนต์มาจัดให้ตามคำขอแน่นอนช่วงนี้จะลงวันพีชรัวๆเลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ